ต่อไปให้เราเปิด คอมของเรานะคะ แล้วให้เข้าไปเลือกในส่วนของ Account นะคะ จากนั้นนะคะให้เข้าไปเลือกตรงปึ๊บจุดๆตรงนี้นะ แล้วก็เลือกภาพถ่ายค่ะ เป็นใบพัดนี่แหละค่ะ นะคะ 2 รูปนะคะ เมื่อกี้ ที่เราได้เซฟไว้ ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แล้ว จากนั้นนะคะ ให้เรากดเลือกรูปปึ๊บ 2 รูปนะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ กดเซฟรูปนะคะ รูปที่ได้จากตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบ zip ไฟล์นะคะ เราเข้าไป unzip ก่อนนะคะ นี่นะคะ Photo คลิกขวา Extract โอเค ตอนนี้มาอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราเข้าไปในเว็บค่ะ เว็บ remove.bg นะคะ remove.bg นะคะ ต่อไปกด Upload Image ค่ะ เลือกรูปภาพนะคะ เราเอารูปนี้ก่อนนะ ตัวเว็บเนี่ยก็จะเอาพื้นหลังออกให้เราเห็นไหมคะ เนียนมาก ต่อไปนะคะ กดตรง Edit ตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดดาวน์โหลดเลยเนี่ย เราก็จะได้รูปนี้ไปนะคะ รูปที่ตัดพื้นหลังออกแล้วนะคะ แต่ถ้าเรากด Edit นะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ คิดว่าพื้นหลัง หลายๆแบบนะคะ มีให้เลือกเลย ไอ้พวกนี้จะเป็นรูปภาพทั้งหมดเลยนะ สมมุติเราชอบอันนี้แล้วล่ะ เราก็กดดาวน์โหลดนะคะ
อ้าวมาใหม่ พักคิดถึงแล้ว
เอาอีกปึ๊บ
ไม่ออกเลย
สำหรับคนที่ขี้เกียจแต่งรูปนะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ น่าจะได้ ช้าเชียว หรือ จะเลือกพื้นหลังเป็นสีก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้พี่ยังไม่ได้ลองเยอะนะ ที่เอาไปโพสต์ใน Marketplace อะค่ะ ที่เอาไปลองนี่ประมาณ 5 รูปที่เปลี่ยนพื้นหลังนะ แล้วก็มาใส่ตัวหนังสือทีหลัง อันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ซ้ำนะคะ Facebook ก็ไม่ได้จับนะ ไม่ได้เตือนขึ้นมาว่ารูปซ้ำนะคะ กดปิดไป สมมุติเราอยากได้อีกรูปนึงนะคะ เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะ มันจะขึ้น ต้องใช้คำว่า Upload Image นะคะ เมื่อกี้เอารูปนี้
เออ
คือจะบอกว่ามัน ตัดพื้นหลังออกได้เนียนกว่าเราไปทำเองใน Photoshop อีกอะ เลือกเป็นพื้นหลังเป็นรูปหรือว่าเป็นสีก็ได้นะคะ เรียบร้อย สมมุติเอาแค่นี้ละ จากนั้นให้เราไปที่เดิมนะคะ เพราะว่าของพี่เนี่ย พี่จะแต่งรูปในมือถือ เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องเอารูปเนี่ยไปลงมือถืออีกรอบหนึ่ง เพราะว่าไม่อยากแต่งกับตัว Photoshop มันช้านะคะ ถนัดแบบนี้ ต่อไปอัปโหลดรูปนะคะ ที่เราแต่งแล้ว โอเค นะคะ จากนั้นเราเอาลองไปเปิดดูในมือถือนะคะ